ISUZU เคียงคู่สู้วิกฤต มอบบริการหลังการขายสุดพิเศษให้กับลูกค้า ISUZU กลุ่มตรีเพชรโดยคุณปนัดดาเจนวาสินกรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั้นรัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมสถานการณ์ดังกล่าวอย่างเข้มงวดโดยขอความร่วมมือจากประชาชนและบริษัทต่างๆให้หยุดกิจกรรมและการเดินทางที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคซึ่งอาจส่งผลให้รถของลูกค้า ISUZU หมดระยะรับประกันในช่วงเวลาดังกล่าวและไม่สามารถนำรถเข้าศูนย์บริการได้เพื่อความพอใจสูงสุดของลูกค้าทาง ISUZU จึงได้ขยายระยะเวลาการรับประกันเพิ่มอีก 3 เดือนไม่รวมการขยายระยะทางสำหรับรถ ISUZU ทุกประเภทที่หมดระยะเวลาการรับประกันในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคม 2563 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 ทั้งนี้ไม่รวมถึงกรณีของรถที่มีเลขระยะทางเกินกว่าเงื่อนไขการรับประกันเดิมอีกทั้ง ISUZU ยังคงใช้มาตรการการป้องกันตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้บริการที่ศูนย์บริการมาตรฐาน ISUZU เช่นการเว้นระยะห่างของพื้นที่พักคอยลูกค้าการเช็ดทำความสะอาดในจุดที่มีการสัมผัสปริมาณมากทั้งในโชว์รูมและศูนย์บริการด้วยน้ำยาทำความสะอาดพนักงานที่ใกล้ชิดลูกค้าสวมใส่หน้ากากอนามัยและบริการฆ่าเชื้อในห้องโดยสารเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ลูกค้าในขณะใช้บริการเป็นต้น
ก็ทำตามมาตรการที่ทางรัฐบาลออกมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือแน่นอนว่าก่อนที่จะเข้า สำนักงานอาคารของเราเนี่ยครับแน่นอนเราก็มีการวัดอุณหภูมิ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงที่ในอาคารเราแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ social distancing อยู่แล้วเก้าอี้ต่างๆ เราก็จะมีการเว้นระยะนะครับให้ผู้ที่เข้ารับบริการเนี่ย เว้นระยะห่างกัน นอกจากนี้เนี่ยการแจ้งซ่อมต่างๆ ในศูนย์บริการเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีเหมือนกับมีตัวฉากกั้นนะครับเพื่อป้องกันการพ่นน้ำลายให้กันและกันพูดง่ายๆคือระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับตัวรถนะครับเมื่อทำการซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการล้าง จากนั้นเราก็จะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็เป็นการอบน้ำยารถที่เข้ารับบริการด้วยนะครับศูนย์บริการเรานะครับมีเกือบ350 แห่งทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งทุกอย่างทุกที่เนี่ยมีการบริการที่มาตรฐานเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างผู้ชำนาญเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่ามีการสอบนะครับมีการเรียนรู้เข้ามาเพื่อที่จะจัดลำดับของช่างนะครับเพื่อที่จะมีการอะไรอัปเดตข้อมูลต่างๆของรถทุกๆประเภททุกๆแบบ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเครื่องมือต่างๆนะครับก็จะเป็นการศูนย์กลางของทางประเทศเราเป็นคนที่จะจัดจำหน่ายเครื่องมือต่างๆ ให้กับศูนย์บริการทั่วประเทศเช่นเดียวกัน แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับมาตรฐานของศูนย์บริการเราเนี่ยเราก็จะมีการวัดนะครับมีการเรียกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการหลังการขายเนี่ยดูว่าการมาตรฐานต่างๆเนี่ยตรงกับที่เรา ตั้งมาตรฐานไว้ไหมนะครับว่าจะเป็นการวัดความพอใจของลูกค้านะครับ CSI นะครับเราเนี่ยวัดโดยที่เขาเรียกว่าคนที่รับบริการหรือศูนย์บริการไม่ทราบนะครับเรามีเหมือนกับคนที่ปลอมเป็นลูกค้าไปรับบริการที่ศูนย์บริการของ dealer ของเราทั่วประเทศนะครับดูว่าเขาทำจริงหรือเปล่าทำจริงไม่จริงนะครับอันนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานของศูนย์บริการเนี่ยเป็นไปตามแล้วตามที่เรากำหนดทั่วประเทศครับ
นอกจากนี้ ISUZU ยังได้มอบแคมเปญสุดพิเศษ อีซูซุเคียงคู่สู้วิกฤตเพื่อช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า ISUZU ทุกรายด้วยบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมบริการตรวจเช็คราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 880 บาทพร้อมกันนี้ ISUZU ขอแนะนำอะไหล่แท้คุณภาพสูงจากตรีเพชรราคาไม่แพงสำหรับรถ ISUZU โดยเฉพาะแต่มั่นใจได้กับการรับประกันคุณภาพยาวนานถึง 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนโดยในช่วงแนะนำมอบส่วนลด 15% สำหรับอะไหล่กลุ่มช่วงล่างผ้าเบรกและชุดคลัตช์สำหรับรถปิกอัพ Isuzu D-Max และรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ทุกรุ่นและส่วนลด 15% สำหรับซีลล้อลูกปืนล้อและแอร์ไดรเออร์สำหรับรถบรรทุก Isuzu ขนาด 2 ตันขึ้นไปเมื่อเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการโดยสามารถผ่อนชำระค่าใช้จ่ายได้ 0% นานสูงสุด 9 เดือนตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ถึง 31 สิงหาคม 2563 สามารถนัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการ Isuzu ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ 02 118 0777 และติดตามข่าวสารของ Isuzu เพิ่มเติมได้ที่ www.isuzu-tis.com หรือ Line @IsuzuThai